อยากไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เออ <laughs> อยากไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง <laughs> กลับไปเป็น อยากไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เออ <laughs> อยากไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง <laughs> กลับไปเป็น เด็กก็คือเด็กเนาะ เล่นตรงไหนก็สนุกเล่นตรงไหนก็มีความสุข เด็กก็คือเด็กเนาะ เล่นตรงไหนก็สนุกเล่นตรงไหนก็มีความสุข อยากไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เออ <laughs> อยากไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง <laughs> กลับไปเป็นตุ้มเก็บใส่ตะกร้าให้หมด โอ้โห อืม อืม โอ้ เท้าไปไหน อย่ากินน้ำอัดลมนะทีนี้นะ ยังไม่ไป เท้าไปไหน อย่ากินน้ำอัดลมนะทีนี้นะ ยังไม่ไป อย่ากินน้ำอัดลมนะทีนี้นะ เออ โอ้ยมันชัน มันชันไหลลงมาเลยรถไฟนะทีนี้นะ อืมน้องปวดท้อง ไม่ดีนะเก็บใส่ตะกร้าให้หมด โอ้โห อืม ทีนี้นะ อืมน้องปวดท้อง ไม่ดีนะ อย่ากินน้ำอัดลมนะทีนี้นะ เออ โอ้ยมันชัน มันชันไหลลงมาเลยรถไฟ
น้ำเชลซี
โอ้กินน้ำเป๊ปซี่นี่เอง โอ้ อยากกินอีกนะ โอ้มีรถกี่คัน อะไรปวดท้องไม่ไปโรงเรียนวันนี้
ไม่
เป็นอะไรลูก
นอน
ปวดท้อง กินอะไรอ่ะปวดท้องอ่ะลูก
ไม่ใช่กิน
อยากไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เออ <laughs> อยากไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง <laughs> กลับไปเป็นใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โอเค bye bye โอ้มีรถกี่คัน ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โอเค bye bye โอ้ รถไฟเหรอครับน่ะ รถไฟเหรอครับน่ะ โอ้มาดูการ์ตูนด้วยเมื่อคืนเป็นแม่เลย อ่า ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้วรถ อืม อืม โอ้ อะไรปวดท้องไม่ไปโรงเรียนวันนี้
ไม่
เป็นอะไรลูก
นอน
ปวดท้อง กินอะไรอ่ะปวดท้องอ่ะลูก
ไม่ใช่กิน
เด็กก็คือเด็กเนาะ เล่นตรงไหนก็สนุกเล่นตรงไหนก็มีความสุขโอ้ รถไฟเหรอครับน่ะ รถไฟเหรอครับน่ะ โอ้มาดูการ์ตูนด้วยเมื่อคืนเป็น รถไฟเหรอครับน่ะ รถไฟเหรอครับน่ะ โอ้มาดูการ์ตูนด้วยเมื่อคืนเป็นหลอกขายของดีหนุนลูกค้าเต็มเลย นี่แล้วอย่าลืม อยากไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เออ <laughs> อยากไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง <laughs> กลับไปเป็น อืม อืมรองเท้าไปไหนอะลูก
น้ำเชลซี
โอ้กินน้ำเป๊ปซี่นี่เอง โอ้ อยากกินอีกนะทีนี้นะ อืมน้องปวดท้อง ไม่ดีนะ อยากกินน้ำอัดลมนะทีนี้นะ เออ โอ้ยมันชันมันชันไหลลงมาเลยรถไฟ โอ้มีรถกี่คัน โอ้ รถไฟเหรอครับน่ะ รถไฟเหรอครับน่ะ โอ้มาดูการ์ตูนด้วยเมื่อคืนเป็น รองเท้าไปไหน อย่ากินน้ำอัดลมนะทีนี้นะ ยังไม่ไป โอ้มีรถกี่คัน อะไรปวดท้องไม่ไปโรงเรียนวันนี้
ไม่
เป็นอะไรลูก
นอน
ปวดท้อง กินอะไรอ่ะปวดท้องอ่ะลูก
ไม่ใช่กิน
รองเท้าไปไหน อย่ากินน้ำอัดลมนะทีนี้นะ ยังไม่ไปเด็กใหม่ไม่ได้แล้วเนาะ เด็กใหม่ไม่ได้แล้วเนาะ อืม อืม รองเท้าไปไหนอะลูก หลอกขายของดีหนุนลูกค้าเต็มเลย นี่แล้วอย่าลืมหลอกขายของดีหนุนลูกค้าเต็มเลย นี่แล้วอย่าลืม อืม อืม รองเท้าไปไหนอะลูก อะไรปวดท้องไม่ไปโรงเรียนวันนี้
ไม่
เป็นอะไรลูก
นอน
ปวดท้อง กินอะไรอ่ะปวดท้องอะลูก
ไม่ใช่กิน
รองเท้าไปไหน เดี๋ยวกินน้ำอัดลมนะทีนี้นะ ยังไม่ไป โอ้มีรถกี่คัน อยากกินน้ำอัดลมนะทีนี้นะ เออ โอ้ยมันชันมันชันไหลลงมาเลยรถไฟ เท้าไปไหน เดี๋ยวกินน้ำอัดลมนะทีนี้นะ ยังไม่ไปอะไรปวดท้องไม่ไปโรงเรียนวันนี้
ไม่
เป็นอะไรลูก
นอน
ปวดท้อง กินอะไรอ่ะปวดท้องอ่ะลูก
ไม่ใช่กิน
โอ้มีรถกี่คัน อยากกินน้ำอัดลมนะทีนี้นะ เออ โอ้ยมันชันมันชันไหลลงมาเลยรถไฟ เด็กก็คือเด็กเนาะ เล่นตรงไหนก็สนุกเล่นตรงไหนก็มีความสุข อืม โอ้ อยากกินน้ำอัดลมนะทีนี้นะ เออ โอ้ยมันชันมันชันไหลลงมาเลยรถไฟ โอ้มีรถกี่คัน เด็กก็คือเด็กเนาะ เล่นตรงไหนก็สนุกเล่นตรงไหนก็มีความสุขอะไรปวดท้องไม่ไปโรงเรียนวันนี้
ไม่
เป็นอะไรลูก
นอน
ปวดท้อง กินอะไรอ่ะปวดท้องอ่ะลูก
ไม่ใช่กิน
โอ้ รถไฟเหรอครับน่ะ รถไฟเหรอครับน่ะ โอ้ดูการ์ตูนด้วยเมื่อคืนเป็นหลอกขายของดีหนุนลูกค้าเต็มเลย นี่แล้วอย่าลืม รองเท้าไปไหน เดี๋ยวกินน้ำอัดลมนะทีนี้นะ ยังไม่ไปใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โอเค bye bye เท้าไปไหน อย่ากินน้ำอัดลมนะทีนี้นะ ยังไม่ไปใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โอเค bye bye
ไป
กินน้ำอัดลมไม่ดีนะ ใช่ป่ะครับ เลยไม่ได้ไปโรงเรียนเลย โอ้ เลยได้มาขายส้มตำกับพ่อ
น้ำเชลซี
โอ้ กินน้ำเป๊ปซี่นี่เอง โอ้ อยากกินอีกนะใช่ไหมเนี่ย